เยี่ยมไปเยี่ยมไปเลย
บนสามล้านคือมาล้านละลักสองล้านคือ ลอยโตมีองค์กำตอนล้านตัวละ เตรียมใจ มาได้แอนเบิร์
ไปก่อนเลย จะชวนเลย มาไปอ้อด่ะหน่อยไปอ้อด่ะอ้อนี่มันเฮียกี่กลม
อืม
มาติดครับเป็นหันซิวคือมาบายไปก่อน อันนี้
Đó này có ăn đây.
เมื่อยล้าพี่น้องตอนเช้า
ข้าวก็ยังทันกิน
ยังบ่ทันกินข้าว
กินลูกตอนเอาพวกแกไปเมียน
เว้ยนี่ มื้อนี้หมู่บ้าน ก็เลยได้ขุดทางพี่น้องออก ให้งาน <laughs> เพราะว่าท้ายปีก็ต้องได้ขุดเลย
งอกข้าว กินพงตะจะ นะยาว
ชาวบ้านพากันขุดตอนเช้าพี่น้อง
เต็ม ตึกแรมเด้อ เฮ้ยไฟโยงต้องมาวันปุ๊บปุ๊บวันไหนไหนไหนเจ็บยังอะไร มันปวนเนี่ยรอปวนอะไรชูปวนอะไรน้ำปวนไปเลย เราก็รังปัว ไปจุกลัง
ไว้แล้วจะเต็มเหรอ
เมื่อยขุดแล้วอ้าว
มาไปจุกลังไหม จุกลัง โอ้โหจุกลัง น่าเบื่อจุกลัง
มันปังปรอนอุ้ยไปยัง
ยกเลย ใจเต็มเลย ใจมันกว่าแต่มือ ต้องโตทุ่ม เรื่องเบียร์แล้วจ้ากันนะฮะ
Hoàn pai này. À, qua dư xạ qua dư xài.
เดินอย่าบอกไป รอรอเนี่ยฮะ ไปแล้วคือเลยรอรอ
โพแบนโพแบนโพแบนพี่โพแบน โอ้ยเด้งเดินพวก
ตั้งแต่เขาเอ็ดไหนฮะ
เฮ้ยโพ
เด้อขับเด้อขับรถอันไหนเด้อ
ครับเด้อจะเปียชิเด้อ
อย่ายืนเนี่ยไปขับขับในตี
ขับเด้อ
เป๊ะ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  ฮับรถอะไรกี่รถเรียนเนี่ย เล่นน้ำก่อนได้ดูของเลย
น่ะเมื่อกี้มันเจ็บบอกเมื่อกี้
Đấy,
เร่งเร่งเร่ง
Ê, cái chỗ này lừa công tô nặng chưa?
กุละเตะเตะแสงเพจมาแบบต้นชุยมาอ่านมาติดตามยาว
เอาสิพูดจบเอ้ย
และแม่โต
Trời thì
ตอนเช้ามื้อนี้ก็ชาวบ้านพากันขุดทางพี่น้องเพราะว่าคุ้มหอบปีหรือว่าช่วงท้ายปีก็ ฤดูนี้ก็หมดแล้วฝนตกพี่น้องแล้วก็ได้ขุดทางเบิดหมู่บ้าน <laughs> เยอะอ่อนก่อนปัววะไปอาหรือยาวชิวๆ
เนี่ยอะไรกี่น้อง
À nung chơi nung chơi nung chơi là là
เอา
เตะก็ Kena kata rayot.
เอาพัน
ยอดยอดตังกแปดตุตะนักละ Iyo.
Thì ra tờ yêu lời.
ช่วยละเดินเด้อ
Tay Việt. Này liếc hà lòi vậy sao rồi không phản tôi lại emติดตาม luôn.
เรียกมาแล้ว
เอา
ทันเนาะ
Tốt là tốt là
โต
tốt là. ไปตะกอนเลยจะชวนเลย มาไปอ้อละเนี่ยไปอ้อละอ้อเนี่ยมันเนี่ยกี่กลม
อืม
Tadi pun hap dengan siu cái mà bài tơ anh nghe giờ khi là ai thu hệ sống vậy giờ giờ mình sống vậy.
ระยะเดือนเจ็ดหาเดือนแปดพี่น้องฝนตกก็แห้งพี่น้องเอ้ย <laughs> ฝนตกปีนี้ก็แห้งเพราะว่าท้ายปีก็ต้องได้ขุดตลอดนะชาวบ้าน
เงินกี่แล้ว
เชื่อนะเจ้ายี่ยมหน่อยจัง เยี่ยมไปเยี่ยมไปเลย
บนสามล้านคือมาล้านละลักสองล้านคือ ลอยโตมีองค์กำตอนล้านตัวละ เจนใจ มาได้แอนเบิร์น
เอ้ยน่าลองปนาวนั่นไปปีกันเลยกะกีเลย โลกแช่นเฮาน่ะได้
เมื่อยเมื่อยพี่น้องเอ้ย
คือแค่ แค่กระจัดจัดจัดโดยตรงชวนชวนเบิ้นระวังลานลานหาแต่เบิ้นสองลานเบกระจัดโดย
เมื่อยลายเมื่อยลาย
อู้ลองคืนนี่ รอในจุนี่มาได้อินซันอินลองเบะเลยไฟไฟกรอดบนเป้า อ๋อที่โจยี่ปวง
ได้แล้วได้แล้ว
อ๋อ
Đó này có ăn đây.
เมื่อยล้าพี่น้องตอนเช้า
ข้าวก็ยังทันกิน
ยังไม่ทันกินข้าว
Chị lương còn ông cô kêu phải miềnในพวงให้ในตะวันจักมันจะจวบเลยจอกแตงใบจวบนี่อันจักมันเล่อุ้ยจะจวบเลยตักหนักมาตุกไปยำไปจะไปเลยมันจะ
กวนเร็วพิมพ์ ลงพอเจ้า ช่วย วัดลงค่ะ
โอ้ยรอมัน นี่กำลังจะ đó nó đó lơ bao bao nó yên ra mò ra mò ra mò nó đó lơ đây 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 bên em bên em bên em.
ไปครับก็ไปเจอนี่
Thôi thôi thôi.
นายพรานมานี่พี่น้อง นายพรานกาออก ให้งานตอนเช้า โดนเลยไปขึ้นภูเนาะนายพราน <laughs> นายพรานยังคาเวียกขายมันต้น <laughs>
ไปกำพูคืน
อืม
Khiอะไรจะดาวโยมเลยนี่นะก็มีกระจังกระจังกาวบ่เคยชื่อเต่ามาง่วยเต อันที่ดูจอดอันนั้นก็ได้ พันอ่านก็อ่านจวน
นะเนื้อ เราเราแล้ว มันซักน่องกัน
ที่ร้านมาไปอันนี้มาชวนบาง พวกกระชอกมันแก้พวกล้อ ไว้น้องจบจบที่ห้องก็ให้ส่งที คืนป้ายก็จิใช้ชาวลามสามสิบ ลวกที่รีนั่นแล้วก็
ไหนกัน ตอนนี้กา แดดแห้งแล้วพี่น้องเอ้ย <laughs> พากันอยากน้ำอยากข้าวแล้ว แจ้งทางอากาศเปีย <laughs>
เหมือนก็บนกล่องยาว
ตอนนี้ฮากา ฮอตสิบเอ็ด สิบสองโมงแล้วพี่น้องเริ่มแต่แปดโมง ชาวบ้านพากันอยากเข้าเอาพี่น้องก็ติดตาม วิดีโอต่อไป เพื่อเป็นกำลังใจให้ของเบาเดือนหลายๆคนกดไลค์กดแชร์ ทุกคนพี่น้องเอาบ๊ายบายมื้อนี้